ที่ทำเหมือนเดียวอยู่
ลูก ลูกทำอะไรคะ
รอถึงก่อน
น้องแบงค์ทำอะไรอยู่คะ วาย อย่ากินมันเข้าไปนะ ทะลึ่งไม่เข้าเรื่องนะ
โอ้ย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 ไม่ก็ได้มาแล้วนะ โอ้ my god
เจ้าเป็นใครกัน
สายเป็น สายเป่าลูกโป่งสายเป่าล่ะ ระวังด้วยนะแตกแตกแตก
ใครกัน เจ้าเป็นใครกัน
นะโอ้โหโอ้โห
มาซีรุง ตรงได้ ดื่ม น้ำค้าง
ดอกใบเลีย นำ
วันใดเกิด
ลึก
รุ้งเบิน ฟ้า เดินข้าม สะพาน รุ่งไป นำน้ำค้างนี้ให้ดื่ม เดี๋ยวหกแน่ เลย